สวัสดีครับ こんにちは สวัสดีนะครับอ่ามาสเตอร์นะครับ ชื่อมาสเตอร์ภาสกรประเสริฐสารนะครับ หรือมาสเตอร์อาร์ตนะครับอาสอนวิชาภาษาญี่ปุ่นนะครับสำหรับวันนี้นะครับมาสเตอร์นะครับก็ ขอมาแนะนำตัวก่อนนะครับว่ามาสเตอร์นะครับเป็นใครมาจากไหนนะครับมาสเตอร์นะครับเป็นคน ชุมแพนะครับสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัย โชบิกะเกวนไดกากุนะครับประเทศญี่ปุ่นนะครับวันนี้จะมาสอนวิชาภาษาญี่ปุ่นนะครับก่อนอื่นที่เราจะ เริ่มรู้นะครับเกี่ยวกับวิชาภาษาญี่ปุ่นนะครับอยากให้นักเรียนนะครับโรงเรียนสาธิตเพชรบูรณ์นะครับที่น่ารักทุกคนนะครับได้มารู้จักกับ ประเทศญี่ปุ่นกันก่อนเลยนะครับก่อนอื่นนะครับประเทศญี่ปุ่นนะครับเป็นเกาะนะครับเป็นเกาะนะครับมีทะเลล้อมรอบนะครับเป็น ประเทศที่ ไม่ค่อยไกลกับเรามากเท่าไหร่นะครับใช้เวลาบินประมาณสี่ชั่วโมงนะครับสี่ถึงสี่ชั่วโมงครึ่งนะครับก็ถึงประเทศญี่ปุ่นนะครับเป็นประเทศที่ มีเอกลักษณ์นะครับเป็นของตัวเองนะครับก็คือมีภาษาแล้วก็วัฒนธรรมนะครับที่เขายัง ดำรงสืบเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องชุดนะครับภาษาที่เขาใช้นะครับการแต่งกายอาหารนะครับวัฒนธรรมนะครับของประเทศญี่ปุ่นนะครับและประเทศญี่ปุ่นนะครับเป็นประเทศที่มีชื่อเสียงด้านสถานที่ท่องเที่ยวนะครับมากมายเลยนะครับมาสเตอร์ก็เลยอยากมาอยากให้นักเรียนนะครับได้มาเรียนรู้นะครับภาษาญี่ปุ่นนะครับ มาสเตอร์นะครับสำเร็จการศึกษานะครับด้านภาษาญี่ปุ่นนะครับที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับได้ไปศึกษาที่ประเทศญี่ปุ่น เป็นเวลาเจ็ดปีนะครับจบมหาวิทยาลัยโชบิกากุเอ็นไดกากุนะครับอยู่ที่ กรุงโตเกียวนะครับประเทศญี่ปุ่นนะครับและ เมื่อเซนเซได้มีโอกาสนะครับได้มาสอนนะครับนักเรียนโรงเรียนสาธิตเพชรบูรณ์ของเรานะครับ มาสเตอร์ก็อยากให้นักเรียนทุกคนนะครับตั้งใจนะครับ ไม่ได้มากนะครับก็ได้น้อยก็ยังดีนะครับสำหรับภาษาญี่ปุ่นนะครับภาษาญี่ปุ่นนะครับเป็นภาษาที่มีราคาแพงนะครับมีการว่าจ้างสูงมากนะครับสำหรับคนที่ได้ภาษาญี่ปุ่นนะครับเราก็จะมีโอกาสในการทำงานนะครับที่ดีกว่าคนทั่วไปนะครับสำหรับภาษาญี่ปุ่นนะครับ มันอยู่ในชีวิตประจำวันของนักเรียนนะครับทุกวันอยู่แล้วนะครับแต่นักเรียนบางคนนะครับอาจจะไม่ได้สังเกตนะครับว่ามันมีอยู่ในชีวิตประจำวันของเรานะครับยังไงบ้างนะครับอ่ายกตัวอย่างเลยเมื่อเราเดินเข้าเซเว่นใช่ไหมครับเราเดินไปเปิดตู้น้ำนะครับซื้อน้ำยี่ห้อหนึ่งชื่อว่าโออิชินะครับโออิชินะครับเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับแปลว่าอร่อยนะครับแล้วก็ข้างๆกันขวดที่ตั้งอยู่ข้างๆกันนะครับก็จะมียี่ห้ออิชิตันนะครับอิชิตันนะครับอิชิก็แปลว่าหนึ่งนะครับตันก็คือชื่อเจ้าของนั่นเองนะครับ และก็ เดินถัดมานะครับก็จะเจอช่องปรุงอาหารใช่ไหมครับก็จะเจอผงชูรสยี่ห้อหนึ่งชื่อว่าอาจิโนโมโตะนะครับอาจิโนโมโตะอาจิแปลว่ารสชาติโนโมโตะนะครับแปลว่าดั้งเดิมดังนั้นอาจิโนโมโตะนะครับแปลว่ารสชาติดั้งเดิมนะครับและภาษาญี่ปุ่นที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเรานะครับอ่าเช่นยี่ห้อรถยนต์นะครับยี่ห้อบริษัทดังๆเช่นโตโยต้าฮอนด้านะครับคาวาซากิซูซูกินะครับประเภทนี้นะครับเป็นภาษาญี่ปุ่นทั้งหมดนะครับและอาหารญี่ปุ่นนะครับที่นักเรียนนะครับหลายคนนะครับอาจจะชื่นชอบนะครับก็จะมีราเมงใช่ไหมครับมีราเมงมีซูชิใช่ไหมครับซูชิคือข้าวเหนียวบนบนข้าวเหนียวนะครับจะมีอะไรครับจะมีปลาดิบนะครับอยู่ข้างบนนะครับอันนี้เขาเรียกซูชินะครับนะบางคนก็อาจจะชอบทานบางคนอาจจะเคยทานแล้วผู้ปกครองอาจเคยพาไปทานแล้วนะครับนี่คือภาษาญี่ปุ่นนะครับมันอยู่ในชีวิตประจำวันของเราแต่เราไม่ได้สังเกตมันใช่ไหมครับบางคนอาจจะรู้จักคำว่าคาวาอินะครับคิเรนะครับอาริกาโตนะครับประมาณนี้นะครับคำทักทายเบื้องต้นนะครับบางคนอาจจะพอรู้เพราะว่าบางคนจะดูในคลิปวิดีโอหรือว่าในเกมในอนิเมะในหนังใช่ไหมครับบางคนจะเป็นติ่งซีรีส์นะครับซีรีส์ญี่ปุ่นนะครับก็จะมีนะครับพอรู้ๆมาบ้างนะครับดังนั้นเมื่อเซนเซนะครับเมื่อมาสเตอร์นะครับมีโอกาสได้มาสอนนะครับก็อยากให้นักศึกษานะครับนักเรียนนะครับโรงเรียนสาธิตเพชรบูรณ์นะครับตั้งใจนะครับไม่ได้มากก็ได้น้อยนะครับนะแต่เซนเซก็จะพยายามนะครับให้พวกเราพูดได้อ่านได้เขียนได้นะครับเจอคนญี่ปุ่นแล้วสามารถพูดทักทายได้นะครับพูดแนะนำตัวเองได้นะครับสำหรับเทอมนี้นะครับและเมื่อเราได้ช่วงนี้จะเป็นช่วงออนไลน์นะครับเซนเซก็มาสเตอร์ก็ยังไม่ได้นะครับเจอหน้าค่าตาของนักเรียนนะครับดังนั้นนะครับมาสเตอร์ก็จะฝากคลิปนี้นะครับเป็นคลิปทักทายนะครับสวัสดีทักทายนะครับนักเรียนโรงเรียนสาธิตเพชรบูรณ์นะครับทุกคนเลยนะครับก่อนอื่นนะครับเซนเซขอแนะนำตัวก่อนนะครับฮาจิเมะมาชิเตะวาตาชิวะภาสกรประเสริฐสารเดสนะครับสวัสดีครับผมชื่อนายภาสกรประเสริฐสารนิคุเนมุวะอาร์โตเดสนะครับชื่อเล่นชื่ออาร์ตโดโซโยโรชิกุโอเดไกชิมัสนะครับขอฝากเนื้อฝากตัวกับนักศึกษาโรงเรียนสาธิตทุกคนด้วยนะครับนะสำหรับวันนี้นะครับอ่าอ่าเซนเซนะครับมาสเตอร์อาร์ตนะครับก็จะ มาแนะนำตัวอักษรภาษาญี่ปุ่นกันก่อนเลยนะครับ ตัวอักษรภาษาญี่ปุ่นนะครับ จะมีทั้งหมด สี่สิบหก ตัวนะครับจะมีอยู่ สาม แบบด้วยกันนะครับ แบบที่หนึ่งคือตัวอักษรฮิรากานะนะครับ ซึ่งเป็นตัวอักษรดั้งเดิมของคนญี่ปุ่นนะครับ อันดับแรกนักศึกษานักเรียนนะครับ โรงเรียนสาธิตของเรานะครับ จะได้เรียนตัวอักษรฮิรากานะนะครับ ฝึกอ่านนะครับ มีทั้งหมด สี่สิบหก ตัวนะครับ มีน้อยกว่าภาษาไทยนะ ภา ภาษาไทยมี สี่สิบสี่ ทำไมมาสเตอร์ว่ามีน้อยกว่า อ่า เพราะว่าภาษาญี่ปุ่นมันมีสระในตัว แต่ภาษาไทยจะมีตัวข้างหน้าข้างหลังข้างบนข้างล่างแล้วก็ตัวการันใช่ไหมครับ นั่นคือสระภาษาไทยนะครับ เสียงก็จะแยกออกไปนะครับ ก็จะยากกว่าภาษาญี่ปุ่นนะ เซนเซว่า อ่า ทีนี้ ภาษาญี่ปุ่นมีทั้งหมด สี่สิบหก ตัวนะครับ เป็นสระในตัวนะครับ เราจำแค่ สี่สิบหก ตัวแล้วจบเลยนะครับจำ สี่สิบหก ตัวเสร็จแล้วนะครับ นักเรียนก็จะสามารถอ่านตัวอักษรภาษาญี่ปุ่นได้นะครับ เมื่อเราอ่านตัวอักษรภาษาญี่ปุ่นได้แล้ว มาสเตอร์นะครับ ก็จะให้เรื่องไวยากรณ์นะครับ แล้วก็ประโยคคำทักทายต่างๆ แล้วก็การแนะนำตัวเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ <laughs> แล้วก็เมื่อเราเริ่มอ่านได้นะครับ มาสเตอร์ก็อาจจะเพิ่มตัวอักษรคาตาคานะแล้วก็คันจิให้นะครับสำหรับนักศึกษานักเรียนนะครับที่อยากไปศึกษาต่อต่างประเทศหรือประเทศญี่ปุ่นนะครับ หรืออยากศึกษาให้ลึกกว่านั้นนะครับมาสเตอร์นะครับก็จะดูว่าพวกเรานะครับรับได้ขนาดไหนนะครับ แต่ก็จะพยายามนะครับให้นักเรียนนะครับได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ เราต้องสู้ไปด้วยกันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับเป็นเป็นช่วงที่เราต้องมีภาษาที่สามเพิ่มขึ้นมาและหนึ่งในนั้นนะครับมาสเตอร์อยากให้พวกเราโฟกัสภาษาญี่ปุ่นนะครับ เพราะว่าเป็นภาษาที่แพงนะครับ เขาจ้างแพงมากนะครับสำหรับภาษาญี่ปุ่นนะครับ ภาษาจีนเกาหลีนะครับก็สำคัญนะครับ ภาษาอังกฤษก็สำคัญนะครับ แต่ภาษาญี่ปุ่นนะครับก็อยากให้นักเรียนนะครับโฟกัสด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นภาษาที่เขาจ้างแพงที่สุดละในทุกภาษาที่มาสเตอร์ได้กล่าวมานะครับนะสำหรับภาษาญี่ปุ่น นะตัวอักษรฮิราคานะนะครับ จะมีทั้งหมด สี่สิบหก ตัวนะครับ ใน สี่สิบหก ตัวนั้นจะมีอยู่ ห้า เสียงด้วยกันนะครับ เดี๋ยวมาสเตอร์นะครับจะลองอ่านให้ฟังนะครับว่ามันมีเสียงอะไรบ้างนะครับ แถวแรกนะครับเขาเรียกว่าแถวอะนะครับ ก็จะมีเสียงอะ อิ อุ เอ โอ อะ อิ อุ เอ โอ นะครับ แถวต่อมา คะ คิ คุ เค โค คะ คิ คุ เค โค นะครับ แถวที่สาม ซะ ซิ ซุ เซ โซ นะครับสำหรับ ชั่วโมงนี้นะครับมาสเตอร์นะครับก็ขอปล่อยแค่สามแถวนะครับสามแถวก่อนนะสิบห้าตัวนะครับอะ อิ อุ เอ โอ คะ คิ คุ เค โค ซะ ซิ ซุ เซ โซ นะครับจะมีทั้งหมดสามแถวนะครับแล้วมาสเตอร์นะครับก็จะแถมนะครับคำทักทายไปด้วยนะครับวันนี้สำหรับคำทักทายในภาษาญี่ปุ่นนะครับแบ่งออกเป็นสามช่วงเวลาด้วยกันนะครับสวัสดีตอนเช้านะครับเขาจะทักทายกันว่าโอไฮโอโกไซมัส โอไฮโอโกไซมัสนะครับสวัสดีตอนเที่ยงนะครับเขาจะทักทายกันว่าคอนนิจิวะ คอนนิจิวะนะครับส่วนตอนเย็นนะครับเขาจะพูดว่าคมบังวะ คมบังวะนะครับสวัสดีตอนเช้าโอไฮโอโกไซมัส โอไฮโอโกไซมัสนะครับตอนเที่ยงคอนนิจิวะ คอนนิจิวะ ตอนเย็นคมบังวะ คมบังวะทีนี้ ลาก่อนล่ะเขาพูดว่ายังไงลาก่อนเขาพูดว่าซาโยนาระ ซาโยนาระนะครับลาก่อนซาโยนาระขอบคุณ อาริกาโตโกไซมัส อาริกาโตโกไซมัสนะครับสวัสดีตอนเช้าโอไฮโอโกไซมัสตอนเที่ยงคอนนิจิวะตอนเย็นคมบังวะ นะครับ ลาก่อนซาโยนาระ ซาโยนาระขอบคุณอาริกาโตโกไซมัส อาริกาโตโกไซมัสนะครับในการออกเสียงภาษาญี่ปุ่นนะครับให้นักเรียนนะครับใช้เสียงระดับเดียวในการออกเสียงภาษาญี่ปุ่นนะครับใช้เสียงระดับเดียวนะครับ เหมือนอ่ามันจะต่างจากภาษาไทยภาษาไทยเราจะมีขึ้นมีลงใช่ไหมครับมีเสียงสูงเสียงต่ำนะครับแต่ว่าภาษาญี่ปุ่นใช้เสียงระดับเดียวนะครับเสียงนาสิกนะครับปล่อยออกมาในเลเวลเดียวกันเลยระดับเดียวกันเลยนะครับเวลาออกเสียงภาษาญี่ปุ่นนะครับและ เมื่อเราได้ฝึกเรียนนะครับฝึกเรียนฝึกออกเสียงภาษาญี่ปุ่นนะครับก็เริ่มแรกนะครับมันอาจจะดูแปลกๆนะครับเดี๋ยวมาสเตอร์นะครับพอวันที่สิบห้าเราเรียน Insight นะครับมาที่โรงเรียนนะครับเดี๋ยวมาสเตอร์จะ ช่วยย้ำนะครับแล้วก็จะพาเขียนนะครับฝึกเขียนฝึกอ่านฝึกออกเสียงนะครับ นะแล้วก็ให้เราฝึกแนะนำตัวเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับมาสเตอร์นะครับก็ ขอฝากไว้นะครับฝากไว้เพื่อ เป็นการแนะนำตัวของมาสเตอร์เองนะครับว่า มาสเตอร์นะครับจบจากไหนนะครับ ทำอะไรมาบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวขอพูดอีกรอบแล้วกันนะครับมาสเตอร์นะครับสำเร็จการศึกษานะครับจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ มหาวิทยาลัยนะครับโชบิกากุเอนไดกากุนะครับสาขานิเทศศาสตร์นะครับแล้วก็จบครุศาสตร์นะครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏเลยนะครับเป็นจบสาขาครูมานะครับก็เลยมา mix สอนภาษาญี่ปุ่นใส่ด้วยนะครับจะสอนในสไตล์คนญี่ปุ่นนะครับแล้วก็บวกเวอร์ชั่นนะครับครูภาษาไทยไปด้วยนะครับมาสเตอร์เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับสำหรับนัก เรียนนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับก็มาสเตอร์ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันวันที่สิบห้านะครับสำหรับชั่วโมงนี้นะครับมาสเตอร์ก็มี เรื่องนะครับที่จะมาคุยเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยว ชั่วโมงต่อไปนะครับมาสเตอร์ถึงจะเริ่มนะครับเข้าสู่กระบวนการเรียนการสอนอย่างเป็นทางการนะครับคลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปที่มาสเตอร์นะครับมาแนะนำตัวนะครับไว้เจอกันชั่วโมงต่อไปนะครับสำหรับนักศึกษานะครับที่ได้เรียนด้วยคลิปนะครับก็อย่าน้อยใจนะครับเพราะว่ามาสเตอร์สอนทั้งแบบ ลงคลิปแล้วก็สอนแบบไลฟ์สดนะครับเดี๋ยวเราเจอกันนะครับวันที่สิบห้าช่วงนี้นะครับก็จะอาจจะเป็นคลิปนะครับ เพราะว่ามาสเตอร์เป็นครูประจำชั้นป สาม ก็จะสอนไลฟ์สดในน้องๆป สาม นะครับสำหรับนักเรียนที่เข้ามาในระดับชั้นอื่นนะครับก็ อย่าน้อยใจนะครับเดี๋ยวมีอะไรสอบถามนะครับอยากรู้ มาสเตอร์ครับมาสเตอร์ครับอยากรู้เรื่องประเทศญี่ปุ่นเรื่องไหนอยากให้มาสเตอร์สอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับสามารถแนะนำมาสเตอร์ได้นะครับนะก่อนที่เราจะได้เรียน insight กันที่โรงเรียนนะครับ หวังว่านะครับคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์นะครับแล้วทำให้เราได้รู้จักกันนะครับไว้เจอกัน วันเปิดเทอมนะครับแล้วก็เซนเซก็จะทำคลิปแบบนี้นะครับต่อไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะเปิดเทอมในวันที่สิบห้านะครับเหลืออีกสองสัปดาห์นะครับสู้ๆนะครับทุกคนอย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับเวลาออกไปข้างนอกอย่าลืมสวมแมสนะครับป้องกันนะครับอย่าลืมฉีดเจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะครับทุกครั้งนะครับประมาณล้างมือบ่อยๆนะครับแล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆนะครับทุกคนดูแลสุขภาพไว้เจอกันคลิปต่อไปครับไซโยนาระไว้เจอกันครับมาตาไอมาโช